ครับ สวัสดีครับวันนี้ ลงหน้างานครับชมที่สองไร่ โอ้ลมพัดเย็นดี ยังมึงไงก็อยู่ท่านี่ เขียวออกเลย <laughs> เที่ยวได้ก็เที่ยวนั่น เอายับได้บัดนี้ <laughs> รอบนี้มันเขียวรถออกได้ป่ะไม่คว้าโซ่ไหมคือบิดแรงสั้น ครับนั่นไปว่าแล้ว คอโซ่บิดเดี๋ยวโซ่ขาด เออเออบอก เรียบร้อยโซ่คอย ครับ ช็อตเด็ดครับ เล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย ควบคุมการเกียรติด้วย
อะไรเหรอ อัดอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไปเรื่องขอสวนบิดนะกำลังว่าอยู่ห้องบอกบอกว่าท่าน
แม่นแล้วมันบิด
อืมขอสวนมันเกี่ยวมาใส่งู
แม่นเนี่ย บ่เหลือหรอกครับ
เอารักษาหนวดได้เยอะ ยังไงไม่มาทวงอันนั้นไม่ ไม่มาทวงอันนั้นไม่ เนี่ยอยี่เนี่ย
ประหยัดรถยับ
อย่าไปว่าก็จะทวงอันนี้ หลักฐาน เห็นยังไงล่ะโย เมื่อคืนไปรีสอร์ทผมลืมโจกออกมา ไม่เห็นงานเราจะคิดพ่อ ไม่แม่นมาล่ะคือประกอบลำโพงเอารถ เอาขอลำโพงคือก่อนละ ไปยังได้ทุกคนลงมาผีแล้ว
ใช่นี่ละใช่นี่ละ เอาไปแค่นี้ละใช่ไหมไปมาแต่นี้ โอ้ยมาเดี๋ยวได้เดี๋ยวนั่นแหละเนี่ย
มันต้องไงต้องไงพรมาครับว่ะ
ตอนกันที่ต่อกันก็จะขอก็ได้ มันเป็นตมเป็นตม
เออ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  ไม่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  จะไปถามข่าวได้เนาะเนี่ย ราคาแรงๆไม่รถบริษัทเนี่ย จากรถแล้วนี่โยกของไงไม่ต้องฉีกตัวเด้อไอไอขี่เราเอง สิบลอนมั้ง สิบกันนี่หรอบ่
เฮ้ยสิบเอ็ดสองสาม
อืม ไม่ได้ทำนี่เองบ่สิบสามรถกู โอ้ตาย
เอาภาษาเขาเลย
หนักใจเยอะ
มันไปป่าพอดตามตามใช่
แม่ ครับอ่าตากล้องคอห่างครับ งานนี้ โอ้ยว่าได้ช็อตเด็ดเลยนะพี่น้อง เออขึ้นเด้อขึ้นเด้อ เออไปไป โอ้ พอพอพอ ถอยนิดหน่อย พอ หมอมันมันมันมีตัวเดียดเอาไม่ไม่งัดดอกเอา <laughs> ไปอยากกินข้าวอยู่ได้ปะ ได้เลยครับ เออมาแล้วที่ได้ช็อตเด็ดมือเนี่ย อีกหลายช็อตอยู่แล้วก็ดีแล้วเนี่ย บูเอ้ย ถึงจะแก่แต่ก็มีไฟ ครับ อ่า รับเหมาถมที่ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์แปดแปดห้าสามหกเก้าสองหกหกครับ